แต่คลิปนี้นะคะเราจะพาทุกคนมารับของฟรีค่ะ จะเป็นชุดสูทน้องหมูนะคะ น่ารักมากๆเลยแจกฟรีนะคะทั้งหมด 4,000 ชิ้นด้วยกันค่ะ map ที่แจกของฟรีนะคะ จะเป็น map นี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ map นี้ไว้ให้ใต้คลิปนี้นะคะเมื่อทุกคนนะคะเข้ามาใน map แล้วเนี่ยตรงนี้นะคะ จะมีเป็นประตูวาร์ปสีเขียวค่ะ ให้เข้าไปเลยนะคะ แล้วตัวเรานะคะจะวาร์ปมาอีกที่หนึ่งค่ะ ให้ทุกคนนะคะวิ่งตามได้เลยค่ะ เลี้ยวนะคะทางด้านขวามือตรงนี้นะนี่ค่ะ มันจะมีนะคะเป็นตึกค่ะให้ทุกคนเนี่ยเข้าไปในตึกได้เลยนะคะ เราเนี่ยจะขอกรอภาพนะคะ เพราะว่ามันค่อนข้างจะวิ่งไกลนะคะ นี่ค่ะพอมาเจอบันไดนะคะ ก็ขึ้นบันไดได้เลย แล้วก็เลี้ยวนะคะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยก็เลี้ยวซ้ายอีกหนึ่งรอบค่ะ ก็จะมาเจอนะคะ จะเห็นเป็นออร่าเนี่ยเป็นประตูสีเขียวแบบนี้เลยค่ะ ให้ทุกคนเข้าไปนะคะ แล้วตัวเราเนี่ยจะว้าร์ปมาอีกที่หนึ่งค่ะ วิธีการรับของฟรีนะคะก็คือออนไลน์ใน map ค่ะ ให้ครบหมด 1,800 วินาทีนะคะ ก็คือประมาณ 30 นาทีค่ะ ซึ่งเงื่อนไขในการรับของฟรีเนี่ยจะมีนะคะทุกๆ 5 นาทีเนี่ยเขาจะมีการสุ่มเตะคนออกนะคะ เป็นจำนวน 3 คนค่ะ เราก็ต้องมาลุ้นนะว่าเราเนี่ยจะถูกเตะออกหรือเปล่านะคะ ออนไลน์นะคะให้ครบ 1,800 วินาทีค่ะ ด้านบนของจอนะคะ มันจะมีตัวเลขขึ้นนะว่าเราเนี่ยออนไลน์ไปแล้วกี่วินาทีนั่นเอง ก็มาลุ้นกันนะคะ คลิปนี้เนี่ยก็มีเพียงนี้ค่ะเจอคลิปหน้านะคะบ๊ายค่ะ